นี่สวนต้นไม้ มาดูต้นไม้ดีกว่าทุกคน น่ารักมาก
จากคณะมนุษยศาสตร์รวมไปถึง
ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
จากมหาวิทยาลัยบูรพาอีกด้วยค่ะ
อืม
ของเราที่ผ่านมานะครับก็ไม่แพ้กันเพราะว่าเรามีการแสดงจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากวิทยาเขตศรีราชาด้วย
อืม
ใช่แล้วค่ะได้ยินมาว่า
ไวท์แพลทินัม
ที่หนึ่งหรือว่าวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะคะการแสดงมี
ค้ำคูณ
color guard ค่ะจาก น้องๆจาก
ตอนนี้ก็อยู่ที่โซน D นะครับ สราญรมย์ชมพฤกษา
ด้วยต้องบอก
ไปดูต้นไม้กัน
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะเดินทางมาถึงวัน
โอ้ อันนี้แบบ สวยอะ
งานของเราก็ยังมีการแสดงที่เวที
สวยมาก นั่นกระถางนู้นสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้สนละยุงนะฮะ นี่มีแบบ กุหลาบด้วย กุหลาบเล็กนะ กุหลาบจิ๋ว สวยจัง น่าซื้อ แต่ว่ากลัวเลี้ยงไม่รอด <laughs> นี่มีทางนี้ด้วย มาเดินเวลามาเดินดูแบบดอกมงดอกไม้มันก็เพลินเนาะ มาเดินดูกี่รอบก็เพลิน มาเดินดูทางนี้ดีกว่า นี่นี่มาดูต้นไม้อันนี้ก่อนครับนี่ อ๋อ นี่ไง อืม สวยดี เนี่ย เนี่ย ใครแบบว่ามีสวนเนี่ย ซื้อไป ปลูกเพิ่มเติมดีกว่า อุ้ย กุหลาบหินยี่สิบบาท อืม สวยดี ต้นละสามสิบบาท สี่ต้นหนึ่งร้อยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้ววันสุดท้ายของงานเกษตรแฟร์ของเราวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์
อุ้ย ไอวี่รักนิรันดร์ ต้นละหกสิบสองต้นร้อย มีเปลือกไม้สนนิวซีแลนด์ด้วยเนี่ย ถุงละร้อยสี่สิบห้าบาท เออเอออันนี้แปดสิบห้าบาท สองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อุ้ยสวยมากเนี่ยฮะ ต้นละสามร้อยแปดสิบ อ๋อกระถางข้างล่างอ่ะสามร้อยแปดสิบแต่ถ้าข้างบนอ่ะหกร้อย น่ารักน่ารักสวยๆ ไปดูทางนี้ดีกว่านะ ไปดู ไปดูนี้ดีกว่า ไปดู กุหลาบ อุ้ยกุหลาบ อุ้ยสวยจัง อุ้ยนู่นด้านในสีเหลือง ด้านในก็มีสีเหลืองมีอะไร
อันนี้อันนี้ค่ะ
สีชมพู ส้มจีด หอมมากเลยกุหลาบอะ มะม่วงหาวญี่ปุ่นนะครับผลใหญ่กว่าของไทยสามเท่าอุ้ย น่าน่าซื้อไปปลูกเนาะ
เนี่ยเนี่ยแม่แม่ไปดูเลยเขาขาย
กิ่งตอนฝรั่ง หงเปาสือ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อยายอยู่ชุมพรอ่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโฮ มะม่วงหาวมะนาวโฮ
พันใหญ่
นี่ไง
อ๋อญี่ปุ่น
นุ้ยน่าซื้อไปปลูกอ่ะ
ใหญ่กว่า
เนี่ยซื้อไปปลูกที่บ้านน่ะ แต่ว่าขนย้ายลำบาก อุ๊ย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 นี่มาดูต้นนี้ พุทซ้อนห้าสิบบาท นี่มีพริกด้วยพริกสี่สิบ พริกขี้หนูสวนแปดสิบ นู่นพริกแดง ซื้อพริกแดงไปปลูกไหมจะได้แบบเก็บกิน อืม
ดอกไม้เยอะมาก
ไป เดินต่อเนื่องนะฮะซึ่งตอนนี้คือต้นไม้เยอะแยะหลากหลายมากมาย อุ้ย กระถางกระถาง เนี่ยสวยมากเลย ช้างเขียวมีกลิ่นหอมออกดอกทั้งปี อุ้ยสวยมากต้นละหนึ่งร้อยบาทสองต้นร้อยห้าสิบนะฮะ เนี่ยสองต้นต้นละหนึ่งร้อยสองต้นร้อยห้าสิบ ของคุณป้า สวยๆ อันนี้พวงละร้อยหนึ่งพวงสี่ต้นสี่สี สองต้นหนึ่งร้อย อืม อืม ไป เดินเดิน นี่ในระหว่างแบบต้นไม้ก็มีของกินไปเรื่อยๆอุ้ยเนี่ยกุหลาบสวยมาก กุหลาบเล็กแต่ว่าเข้าไม่ได้คนเยอะ ไปดูกุหลาบใหญ่ดีกว่า อุ้ยเนี่ยกุหลาบใหญ่ อยากปลูกกุหลาบอยู่บ้านนะ โอ้ อุ้ยเนี่ยลดราคาหนึ่งร้อยบาทสองต้นร้อยแปดสิบนะครับ กุหลาบกุหลาบ นี่ ด้านหลังคือ ชื่อร้าน สวยมากทุกคนนี่อู้ถ้าเราปลูกถ้าเราปลูกเรียงๆกันอย่างนี้เนาะแบบปลูกยาวๆเลยอะเรียงๆเรียงเรียงหลายๆสีให้มันเป็นแบบสีสันแบบเยอะๆอย่างเงี้ยสวยมากเลยนะเนี่ย กระถางละร้อยกว่าบาทเอาไปปลูกปุ๊บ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 แล้วก็ค่อยแบบตัดแต่ง ต่อกิ่งอะไรของมันนะ โรสแมรี่ทำอาหารได้ต้นละหนึ่งร้อยบาท แก้วญี่ปุ่นแก้วเจ้าจอมนะฮะมีประยงหลวงหอมหมื่นหลี อืม
ร่วมออก
อุ้ย
มีความสดอร่อย
อุ้ย พริก
แต่ว่าดอกบานแล้วขายสามแถมหนึ่ง ประกอบด้วย
อุ้ย
รสจืดรสช็อกโกแลต
อยากได้
รสข้าวมันเนย
โอ้อยากได้ต้นไม้ไปปลูกนะแต่ไม่มีพื้นที่ปลูกถ้าอยู่ถ้าเป็นแบบงานเกษตรแฟร์โคราชหรือต้องไปโคราชเกษตรแฟร์บ้าง จะได้ซื้อของไปปลูกที่บ้าน ซื้อต้นไม้ไปปลูก โคราชเกษตรแฟร์มีตอนไหนก็ไม่รู้
รสกล้วย
อุ้ยอันนี้ก็สวยกุหลาบมอนแดง
และก็ยังมีไอศครีมกรีกโยเกิร์ต
อุ้ยสีอุ้ยสีสวยมากสีสวยมากทุกคนกุหลาบมอนแดง
ค่ะพี่วิงเคยชิมมาเคยรับประทานมาเหมือนกันนะคะสำหรับนมเกษตรบอกได้เลยว่า
โอ้แก้วลิลลี่แก้วลิลลี่
งานเกษตรแฟร์ของเราค่ะ
<laughs> คุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสายน่ารักมากเนี่ย
หนึ่งแปดหนึ่ง
ตรงนี้
ประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
คุณนายตื่นสายนะฮะ
อยู่ตรงโซน D ดี เจ็ดสี่นะคะ
คุณนายตื่นสายมีพริกมีพริกขายด้วยเนี่ยแบบว่าเยอะแยะมากมาย อยากได้อะไรก็ลองแวะมาดูที่บริเวณงานได้นะครับอันนี้คือต้นงานต้นไม้ตรงบริเวณต้นไม้เนี่ยยังเหลืออีกเยอะมาก เดี๋ยวซันพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นขนม
ไม่เย็ดไม่เย็ด
อุ้ย อืม กระถางละสามสิบห้าบาทอะไรเงี้ยราคาไม่แพง ยังอยู่ที่ เรายังอยู่กันที่โซนดีนะครับโซนต้นไม้อู้ มีสตาร์ด้วย มีมะพร้าวขายด้วย ต้นละสองร้อยมะพร้าว เออต้นละสองร้อยอุ้ยมีบัวด้วย มีบัวบัวบัว ดูบัวสิ อุ้ยบัวเยอะอะไรอ่ะทุกคน ร้านบัว ร้านบัว ถ้าอยากได้บัวลองแวะมา นี่ถูกมากตัวละสิบบาท แต่ว่าสิบบาทมันก็อาจจะไม่ค่อยมี สีสันอะไรเยอะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินต่อไปนู่น ยาวๆต่อไปเรื่อยๆนะครับโซนดีนะครับ นี่
วิธีการเรียนนี้เมื่อสิบปีก่อน
สลานลมชมพฤกษานะครับ
อุ้มเลยมามา
อืม อุ้ยสวยมากอันนี้ นี่น้อง สีม่วงสวยมาก อ่ะ เดินต่อ เฮ้ยกุหลาบ ต้นละร้อยแปดสิบนะครับ สองต้นสามร้อย อืม อ่ะ คนเยอะมาก คนเยอะมาก อุ้ยปาล์มไผ่แคะ อยากได้เนาะ ซื้อไปปลูกไว้ในปาล์มไผ่แคะ น่ารักดีหกสิบบาท อืม
ที่เจอที่ภูกระดึง
อุ้ยเนี่ยเราเอาไปตั้งปลูกได้เลยเนี่ย
ให้มันให้มันกินยุงเหรอ
ใช่ อ่ะ ตอนนี้คือเจอโซนอาหาร อ๋อตอนนี้เป็นโซนอาหารนะตรงกลาง นี่เจอเค้กอีกแล้ว เค้ก โอ้ ไส้รวมมิตรไส้อะไรต่างๆนานา ดู อุ้ยกุหลาบอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ อ๋อลดราคาพิเศษร้อยแปดสิบบาท
ไอติมไหมไอติมบัว
กินสิ อร่อยนะวันนั้นก็มากินอยู่
หรือเป็นน้ำก่อน ลองกินไปแล้วเหรอ
เออลองกินไปแล้วอร่อยดี อ่ะโมโคจะกินแล้วไอศกรีม อุ้ยต้นไม้ กุหลาบหินสี่สิบบาทอุ้ยสวยมาก กุหลาบหินช็อกโกแลตนี่กุหลาบจิ๋วก็มีเนี่ยสี่ห้าสิบบาทเอง อยากได้ต้นไม้อะ พริก หรือว่าจะซื้อแบบว่าต้นไม้ต้นพริกอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีประโยชน์คือกินได้ด้วยอุ้ยมีกล้วย กล้วยทุกคนมีหินน้ำไทยน้ำวายักษ์เทพนมนาคเตี้ย น้ำว้าเตี้ยหอมแคระอะไรเงี้ยเต็มเลย กล้วย อืม โอ้นี่ อันนี้มะลิอ่อง มะลิอ่องโอ้โหกวีเครือใหญ่มากหวีใหญ่เครือใหญ่มาก อืม ต้นไม้ ต้นไม้ต้น อุ้ยดอกกุหลาบร้อยห้าสิบบาท ให้กุหลาบร้อยห้าสิบ อืม ส่วนหอมเลมอน กุหลาบแฟนซี สวยมาก อืม
ใส่ดวงนี้ได้นะคุณแม่ ถ่ายดูแม่นะ
อ่ะ ไปเดินกันต่อเดินกันต่ออ้าวตอนนี้ก็คือเป็นสูตรอาหารนะครับเข้ามาเจอสูตรอาหาร เอ๊มีของกินแบบเยอะแยะมากมาย ตอนนี้คือวันนี้พาเพื่อนมาเดินเนาะเพราะว่าวันแรกเรามาเดินเล่นไปแล้ววันนี้ก็คือพาเพื่อนมาเดินเล่นก็อาจจะแบบว่าให้ดูคร่าวๆนะทุกคนเพราะว่าคลิปแรกเราก็พาเดินดูแบบครบรอบไปแล้ว อันนี้ก็อัปเดตอัปเดต อุ้ย นี่ เออ นี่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 อันนี้สวย อืม ดูอะไร
มะม่วง
ดูมะม่วง
มีพันธุ์แบบ อันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เออนู่นนู่นมีแต่ลูกใหญ่ๆ มะม่วง ต้นไม้สับจะลงสับเจริญ เนี่ยเป็นว่านต่างๆว่านต่างๆก็มี <laughs> ต้องลูกไก่ทองนี่นี่นี่ หูแบบ อันนี้เยอะนะ อุ้ย ลูกกุหลาบอันนี้สวยจังเลยอ่ะหอมเลยนะกุหลาบแบบเนี้ย โอ้โหหอมมากกุหลาบ หอม
โอ้อันนี้มันจะต้นใหญ่แบบนี้
อืม อุ้ยเนี่ยอยากได้อันนี้ ซื้อไหม นี่ซื้อซื้อไปตั้งไว้เล่นๆ นู่นน่ะมีหกสิบบาทด้วย ซื้อเป็นหัว
เอาเหรอ
เนี่ยเอาไปตั้งเล่นๆสัก หนึ่งถึงสองเนี่ยมันยี่สิบห้าบาทเอง เร็วเอาเร็ว น่ารักเชียว
เอ็กเซล สตอ
ต้นไม้
เอบิวที่ลิลลี่กิน
เออ ลำไยคริสตัล
เอาผักหวานไปปลูก
ผักหวานป่าเพราะว่า อยู่บ้านก็มีสองต้นผักหวานป่าแต่ว่าตอนนี้พ่อแม่ไม่กินขนุนเพชรเจริยา นู่น ทางนู้นเป็นของกิน ทำไมทำไมตรงนี้ดูโล่งๆอ่ะ <laughs> ทำไมตรงนี้ดูโล่ง งงไป แปลกๆอืม โอ้โหสวยทั้งนั้นเลยอ่ะมีแต่แบบจุดสวยๆงามๆ
น่ารักอ่ะ
เออยิปโซ
ยิปโซ
ยิป
มียิปซีไหม
ยิปโซอุ้ยอันนี้ก็สวยนี่ สวยดี
เนี่ยไข่ที่ให้น้องแมวกิน น้องแมวมันกินไข่
ไหน อุ้ยสวยอ่ะ
ไข่งูไข่แมว
สวยดี อุ้ยอันนี้ก็สวย
นู่น
สนสีชมพู อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
สนมานูก้าอันนี้พารากอน
อื บัว บัวเยอะมาก
ซื้อเคลไหมเรา
เออเนี่ยเราเอาไปปลูกแล้วเราก็หักไปกินทีละใบทีละใบได้นะ อันนี้กล้วย กล้วย
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นซื้อไปไม่ถ่ายรูปแค่นั้นจบ โอเค ให้เขาดูของเขาเองนะ
อุ้ยอันนี้สวยมากนี่
ต่ออ่ะ
เดี๋ยวดูดิ
มีกลิ่น
มันเป็นกลิ่นดอกแก้วไง ดูเนี่ยอันนี้ตรงนั้นสวยมากข้างใน
รู้ว่าส่งไปรษณีย์กลับเนี่ย
โอ้โห ให้เขาไปซื้อ
บริการไปรษณีย์
ให้เขาถ้าสู้จะใส่ส่งไปรษณีย์ให้เขาไปซื้อแถวบ้านดีกว่าไหม ตุ้ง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  อืม ต้นลูกชุบอะทุกคน ลูกชุบ เดซี่อุ้ยอันนี้หนอนนำโชค
อุ้ยจับกินได้
อืม ไข่สนหอมสนหอม เฮ้ย คาเมเลียเหมือนดอกกุหลาบเลย
เนี่ยเอบิว
ซื้อไปกินดูเป็นไง
ว่านสี่
อุ้ยสวยจังอะ มันสีทิศอินโด อุ้ย <laughs> อุ้ยเนี่ย
ส้ม
ส้มแบบแน่นๆเลยอะ หอมหมื่นลงหมื่นลีตะลิงปิงก็มี ทุเรียน ร้านน้ำ
คกยังมีไข่
อืม
เนี่ยที่ใส่ข้าวเหนียว
ทิปข้าวเหนียวร้อยยี่สิบ เนี่ยอันนี้ก็มีหน่อหน่อ กล้วยเนี่ย
กล้วยไข่
สี่สิบบาทเอง เนี่ยสี่สิบหน่อละสี่สิบสี่สิบ ว้า ตอนนี้เราก็เดินมาท้ายๆท้ายๆโซนดีแล้วนะครับ ไอติมโบราณ โอ้ยไปดูต้นไม้ก่อน มะกรูด เฮ้ยองุ่น องุ่นไซมัสคัสต้นใหญ่มาก มะม่วงเบา อุ้ยน่าซื้อมะม่วงเบาไปปลูกอยู่บ้านเนาะ ซื้อมะม่วงเบาแบบทับกิ่งอ่ะไปปลูกอยู่บ้าน เวลามันออกก็จะได้กิน เดี๋ยวรอเกษตร เกษตรรู้สึกว่ามันจะมีการเกษตรของมสุรนารีอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงเดือนช่วงเดือนไหน เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็ไปซื้อต้นไม้กลับบ้าน เนี่ยเดี๋ยวรอรอที่มันเป็นงานเกษตรของมอเทคโนโลยี
โคราช
ใช่แล้วก็ค่อยไปซื้อ แน่หมดแล้วโซน D นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าโซน E โซน E จะเป็นโซนน้อง น้องๆสัตว์เลี้ยง